ลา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 มีชุดน้องหมาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้พุดดิ้งใส่ดีกว่านะน่าจะชอบแหละบัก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 สวัสดีค่ะ น้องพุดดิ้งจ้า Pohnyz เนี่ยมีชุดมาฝากด้วยนะเป็นชุดใหม่เลยแหละเหมาะกับหนูมากๆนะจ๊ะมามามาลองใส่ดีกว่านะว้าวดีใจจังเลยค่ะจะเป็นยังไงย่ะโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยหนูชอบชอบจังเลยค่ะโอ้แต่ว่านะหนูชอบชุดนี้มากกว่าค่ะโอ้น้องพุดดิ้งเนี่ยน่ารักจังเลยนะจ๊ะว่าแต่นะแล้วบูบีบหายไปไหนอ่ะไม่เห็นเลยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยบูบีบเหรอคะน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะค่ะโอ้อย่าบอกนะว่าบูบีบเนี่ยแอบหลับอีกแล้วอย่างนั้นหรอไหนดูสิเฮ้ยบูบีบเนี่ยแอบหลับจริงๆด้วยนะเนี่ยบูบีบตื่นได้แล้วเออมีคนมาเรียกอีกแล้วอ่ะกำลังนอนเพลินอยู่เลยนะเนี่ยในนี้อุ่นๆนะเฮ้ยปิดดีกว่าเอาซะอย่างนั้นนะบูบีบไม่ยอมตื่นสักทีนึงนะบูบีบจ้าตื่นได้แล้วเออทำไมต้องตื่นด้วยอ่ะเฮ้ยตื่นก็ได้เออบูบีบเนี่ยกำลังง่วงอยู่เลยอ่ะกี่โมงแล้วเนี่ย Pohnyz สิบโมงแล้วจ้ะบูบีบบูบีบเนี่ยมากินข้าวได้แล้วนะอุ้ยแต่จะว่าไปนะเฮ้ยดูเหมือนว่าน้องพุดดิ้งเนี่ยยังไม่มีข้าวเช้ากินเลยนี่นาโพนี่เนี่ยไม่ได้ซื้อเตรียมเอาไว้อะทำไงดีล่ะเนี่ยเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้พุดดิ้งเนี่ยกินขนมของบูบี้ไปก่อนก็ได้นะเนี่ยมีตั้งสองชิ้นเลยบูบี้เนี่ยกินชิ้นหนึ่งก็ได้ก็ได้จ้ะบูบี้โหเป็นคนมีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวน้องพุดดิ้งเนี่ยกินไปก่อนนะจ๊ะโอเคค่ะ เป็นคนมีน้ำใจจิตใจดีก็ต้องบุ๊บบิ๊บคนนี้แหละฮะอืมงั้นโพนี่ว่านะวันนี้เนี่ยโพนี่จะออกไปซื้อข้าวให้พุดดิ้งหน่อยนะเป็นอาหารน้องหมานะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยช่วยเฝ้าน้องพุดดิ้งอยู่บ้านแทนโพนี่ได้ไหมจ๊ะได้เลยครับผมสบายปือสตือโป๋เฮ้ยแอบนอนต่อดีไหมเนี่ยกำลังง่วงอยู่เลยอะ นี่พุดดิ้งจ้าอยู่บ้านเนี่ยเป็นเด็กดีนะอยู่กับบุ๊บบิ๊บน้อยนะจ๊ะโอเคค่ะ <laughs> จ๊กกะจีจัง เออจะว่าไปนะน้องพุดดิ้งเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นเขาไม่มีใครมาทำอะไรหรอกมั้งงั้นเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยกินขนมก่อนดีกว่าแล้วค่อยนอนต่อเลยง่ำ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 ตรงไหนนะอาหารน้องหมาชืบชืบชืบหืมตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่าตรงนี้นี่มันอาหารน้องแมวนี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนละกันอ่าเจอแล้วโอไหนดีนะโหอาหารน้องหมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะงั้นเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งแล้วกันอืมจะว่าไปนะเดี๋ยวเราเนี่ยซื้อขนมกล้วยให้น้องบุ๊บบิ๊บด้วยดีกว่านะขนมใกล้หมดแล้วขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะคุณลูกค้าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะขอบคุณค่ะโอ้ออกประตูดีกว่าทื่อดึง กลับมาบ้านแล้วนะโหน้องพุดดิ้งเนี่ยจะหิวหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปหาดีกว่าน้องพุดดิ้งจ้าโพนี่มาแล้วจ้าโอ้ยแต่ว่านะอะไรบางอย่างมันดูแปลกๆยังไงอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมน้องพุดดิ้งทำไมถึงมีสองตัวแบบนี้ล่ะนี่ตัวไหนเป็นตัวพุดดิ้งล่ะนี่พุดดิ้งเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพุดดิ้งคลอดลูกอย่างนั้นหรอบัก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 หนูเป็นพุดดิ้งเองค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพุดดิ้งอย่างนั้นหรอทำไมตัวถึงใหญ่โตแบบนี้ทำไมดูแปลกๆอ่ะนี่ตัวใหญ่เกินไปแล้วนะไปกินอะไรมาพุดดิ้งพุดดิ้งยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะก็กินแค่กล้วยหอมเองนะคะกินแค่กล้วยหอมอย่างนั้นหรอแล้วจะตัวใหญ่มโหฬารแบบนี้ได้ยังไงค่ะแถมยังมีเจ้าตัวน้อยอีกนะนี่ลูกของพุดดิ้งเหรอจ๊ะอืมลูกอะไรเหรอคะหนูยังไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนะเฮ้ยนี่คลอดลูกยังไม่รู้ตัวอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วบุ๊บปิ๊บหายไปไหนอ่ะเฮ้ยบุ๊บปิ๊บอย่าบอกนะว่ายังนอนอยู่ในนี้อีกอย่างนั้นเหรอหุยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ยนี่บุ๊บปิ๊บจ้าตื่นได้แล้วนะยังนอนอีกเหรอจ้าโพนี่เนี่ยบอกให้เฝ้าน้องพุดดิ้งเอาไว้ไงแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบุ๊บปิ๊บรู้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกหยุดเลยนะจ๊ะบุ๊บปิ๊บอย่ามาทำแบบนี้เลยนะโพนี่เนี่ยเปิดดูเลยดีกว่าทำอะไรอยู่เนี่ยเออเปิดทำไมอ่ะบุ๊บปิ๊บเนี่ยเฝ้าน้องพุดดิ้งยังไงอ่ะเฮ้อทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้น่ะแล้วใครเป็นพ่อเด็กนะอืมใครเป็นพ่อเด็กอย่างนั้นเหรอเอ้าจะไปรู้ไหมล่ะมาถามบุ๊บปิ๊บอ่ะนี่พูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่าไม่ยอมเฝ้าน้องพุดดิ้งให้ดีๆเลยใช่ไหมมัวแต่นอนหลับนะบุ๊บปิ๊บแล้วบุ๊บปิ๊บเนี่ยได้พาคนอื่นเข้าบ้านเราหรือเปล่านะคนอื่นอย่างนั้นเหรอโอ้เปล่านะคะบุ๊บปิ๊บเนี่ยไม่ได้พาใครเข้าในบ้านเลยฮะผมแล้วแบบนี้จะทำยังไงอ่ะบุ๊บปิ๊บน้องพุดดิ้งเนี่ยท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้วแล้วพ่อเด็กอยู่ไหนเนี่ยพ่อเด็กต้องมารับผิดชอบนะเฮ้ยฟังแล้วง่วงชะมัดเลยอ่ะขอหลับได้ไหมอ่ะโพนี่จะนอนก็นอนไปเลยบุ๊บปิ๊บถ้าไม่ยอมช่วยกันนะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปตามหาเองก็ได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำน้องพุดดิ้งท้องน่ะแล้วก็มีลูกออกมาแบบนี้ไม่มีความรับผิดชอบเลยเออนอนต่อดีกว่าสบายจุงเบยอะไรล่ะมีเพื่อนเพิ่มอีกตั้งหนึ่งคนเนี่ยบักบักบักสวัสดีครับผมมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับอ๋อคุณหมาตำรวจคะโพนี่ต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยนะคะพอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีน้องหมาท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาแต่ว่าไม่รู้ว่าใครคือพ่อนะคะช่วยตามหาหน่อยได้ไหมคะศูนย์บรรเทาทุกข์หมาช่วยเหลือคุณได้ครับอุ้มผมไปเลยครับเฮ้ยนายได้เป็นคนทำให้หมาที่บ้านของผู้หญิงคนนี้เนี่ยท้องหรือเปล่านะเฮ้ยบอกมาซะดีๆนะเอ้ยฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้นนะฉันชอบนอนฉันนอนอยู่เดียวอ่ะฉันนอนทั้งวันเลยไม่เชื่อถามแมวตู้ข้างๆเด้เอออย่างนั้นเองอย่างนั้นเหรออืมงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปถามอีกตัวหนึ่งก็ได้เฮ้ยนี่นายนายฉันจะบอกอะไรให้นะหิมะตรงนี้เนี่ยมันโคตรสนุกเลยย่ะนี่เดี๋ยวก่อนสิคุยเรื่องงานให้รู้เรื่องก่อนอย่าเพิ่งมาเล่นกันสิเออโทษทีนะพอดีว่ามันเพลินไปหน่อยนะ เออมีอะไรเหรอครับคุณตำรวจอ๋อพอดีว่ามีเรื่องจะถามหน่อยนะมีใครเนี่ยทำน้องหมาที่บ้านของคุณผู้หญิงคนนี้ท้องน่ะเป็นนายหรือเปล่านะฮะทำผู้หญิงท้องเหรอพอดีว่าฉันยังเด็กอยู่เลยนะฉันอายุแค่สองขวบเองนะเฮ้ออะไรนะนายสองขวบอย่างนั้นเหรอฉันนึกว่าสิบแปดขวบซะอีกนะเนี่ยเฮ้ยทำไมนายหน้าแก่จังเลยย่าอะไรของคุณตำรวจเนี่ยมาว่าผมแก่ได้ยังไงครับโอ้ยวันนี้เนี่ยจะรู้เรื่องไหมเนี่ยนี่คุณผู้หญิงครับผมรู้แล้วจะต้องทำยังไงจับมันให้หมดทุกตัวเนี่ยไปที่บ้านเลยแล้วก็เค้นคำตอบเลยดีกว่านะฮะอะไรนะจะจับผมเหรอครับอย่าจับผมครับอย่าจับผมกลัวแล้วเออนี่คือหน้าตาผู้เสียหายเหรอใครทำพี่สาวคนนี้ท้องกันนะสงสัยจังเลยอะฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำซะหน่อยอะโดนจับมา ฉันก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะดูสิผิวของฉันน่ะไม่เหมือนผู้หญิงคนนี้เลยนะดูสิผิวของฉันเป็นสีด่างๆอ่ะตัวนี้เนี่ยมันสีขาวจั๊วเลยอ่ะเฮ้ยฉันว่าฉันรู้แล้วนะว่าใครเนี่ยที่เป็นคนทำนะบัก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 เฮ้ยนายรู้ได้ไงอ่ะใครเป็นคนทำอ่ะก็ตรงด้านเรานี่ไงเล่าดูสิมีเจ้าตัวสีขาวอยู่น่ะหูยาวๆด้วยเอออะไรนะนายจะบอกว่ากระต่ายทำเหรอเอ้ยใช่ที่ไหนเราบูบี้ไม่ได้ทำฉันหน่อยอย่าอย่ามาโทษบูบี้นะบูบี้มันไม่ใช่พ่อเด็กคนนี้ นี่คุณตำรวจคะตกลงว่าพาน้องหมามาทั้งหมดเนี่ยได้ผลสรุปว่ายังไงบ้างหรอคะเออผลสรุปก็คือผมไม่รู้ค่ะเพื่อเอาอะไรกันเนี่ยโหพาน้องหมามาทั้งเมืองแล้วนะยังไม่รู้อีกหรอผลสรุปคืออะไรนะมัวแต่ทำอะไรอยู่คะเออคือว่านะครับผมมัวแต่มองสาวน่ะดูสิโอ้โหผิวขาวเป็นผุดผ่องยองใยค้นฟูฟองโอ้โหเนี่ยกับเนื้อคู่ผมเลยครับผมอะไรของคุณตำรวจเนี่ยฮะบอกให้มาพิสูจน์หลักฐานนะมาจ้องสาวซะอย่างนั้นน่ะ ตลกชะมัดเลยอ่ะสนุกสนุกรอบนี้อ่ะเอ๊ะบูบีบอะไรของบูบีบเนี่ยสนุกอะไรกันฮะแปลกๆแล้วนะเออเออคือว่าไม่มีอะไรฮะโพนี่บูบีบไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเลยนะฮิฮิฮิ บูบีบบอกโพนี่มาซะดีๆนะบูบีบเนี่ยต้องมีลับลมคมในอะไรแน่ๆเลยค่ะอย่าคิดนะโพนี่ดูไม่ออกนะอยู่กันมาตั้งนานนะบอกมาเลยนะว่าเก็บซ่อนความลับอะไรไว้อยู่นะเอออะไรอ่ะโพนี่บูบีไม่รู้เรื่องนะฮิฮิ นี่บูบีบอกโพนี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเนี่ยเดือนนี้จะไม่ให้กินขนมเลยทั้งเดือนนะงดไปเลยค่ะดีไหมฮะอะไรนะงดขนมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่างงดขนมบูบีบเลยนะเฮ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วก็ได้เฮ้ยยอมบอกความจริงแล้วอ่ะ อันแน่นายจะบอกว่านายเนี่ยเป็นคนทำสาวท้องใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยบูบีบใช่ที่ไหนเราบูบีเป็นกระต่ายนะจะไปทำท้องได้ยังไงเล่าตกลงว่ายังไงจ๊ะบูบีบทำไมน้องพุดดิ้งเนี่ยถึงได้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้แถมยังมีน้องอีกตัวหนึ่งค่ะโผล่มาอีกอ่ะฮิฮิก็บูบีบมาทำบักยังไงล่ะเพราะนี่อยากรู้อาจี้ ฮะอะไรนะทำบั๊กอย่างนั้นเหรอทำยังไงอะบุ๊บีบรีบบอก pohnyz เลยนะ pohnyz อยากรู้มั่งอะจะได้เอาไปบอกเพื่อนๆนะเออได้เลยได้เลยงั้นก่อนอื่นเลยนะ pohnyz เนี่ยลองกดออกก่อนนะโอเคจ้าทำยังไงอย่างนั้นเหรอชวบกดลูกศรออกแบบนี้อย่างนั้นเหรอแล้วก็กดเข้ามาใหม่หรือเปล่าใช่แล้วฮามนี่ไงมันเป็นบั๊กนะพอเข้ามาแล้วเนี่ยหมาหายไปเลยเนี่ยเห็นหรือเปล่าล่ะโอ้จริงด้วยนะแล้วการจะทำน้องหมาตัวใหญ่เนี่ยต้องทำยังไงหรอเออก่อนอื่นเลยนะ pohnyz จะต้องอุ้มน้องหมาไปยังไงล่ะโอ้โอ้โอ้หยิบออกมาก่อนเอาเอาเอาหยิบชุดออกมาหมดเลยเหรอเอา pohnyz อุ้มน้องหมาไปเลยนะโอเคจ้ะบุ๊บีบชเวฟแล้วก็ต่อไปนะ pohnyz pohnyz เนี่ยจะต้องไปที่บ้านสามชั้นนะหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่มันมีลิฟต์แบบ pohnyz อย่างเช่นที่นี่เลยเป็นห้างสรรพสินค้านะหรือว่าจะเป็นสนามบินก็ได้งั้น pohnyz เนี่ยขอเลือกเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วกันนะจ๊ะนี่นี่ pohnyz เอาตัวละครออกมาเลยนะแต่ว่านะเวลาที่จะทำน้องหมาเนี่ย pohnyz ห้ามเข้าไปในลิฟต์กับน้องหมานะต้องเอาน้องหมาเนี่ยวางไว้ในลิฟต์ตัวเดียวแบบนี้นะเสร็จแล้วเนี่ย pohnyz กดชั้นอื่นได้เลยแบบนี้เลยแล้วก็รออย่างนั้นหรอบูบีฟจะได้หรอเฮ้ยอะไรอะน้องหมาตัวเบอเริ่มเทิ่มเลยอะตอนแรกเนี่ยยังตัวเล็กอยู่เลยนี่นาบูบีบอ่ะถูกต้องแล้วยังไงล่ะเสร็จแล้วนะ pohnyz ก็อุ้มได้เลยนี่ชเวฟเลยนี่แล้ว pohnyz นะก็สามารถเอาน้องหมาเนี่ยมาไว้ที่บ้านบาร์บี้ที่นี่ได้เลยยังไงล่ะนี่ไงมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลยอะบูบีว่าแต่นะ pohnyz สงสัยอะตะกี้นี้ pohnyz เห็นนะมันมีน้องหมาตัวเล็กตัวใหญ่นี่นะแล้วทำให้น้องหมาตัวเล็กเนี่ยไม่อยู่ด้วยทำยังไงหรอไม่ยากไม่ยากนะก่อนอื่นนะ pohnyz เนี่ยเอาน้องหมาตัวใหญ่มาไว้ที่บ้านบาร์บี้แล้วใช่ไหม pohnyz เนี่ยก็เพียงแค่กดออกได้เลยนะแต่ว่านะน้องหมาเนี่ยจะต้องห้ามยืนอยู่บนอะไรนะให้น้องหมาเนี่ยยืนอยู่บนพื้นธรรมดานะ pohnyz โอเคจ้ะให้น้องหมายืนอยู่บนพื้นธรรมดาแล้วนะแล้วทำยังไงต่อหรอแล้วก็กดลูกศรออกได้เลยนะแล้วก็กดไปนี่เลยตรงด้านซ้ายมือเนี่ยที่มันเป็น เอ ดับเบิลยู Pass Gift ยังไงล่ะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเลื่อนมานะแล้วก็กดปุ่ม reset ตรงนี้หนึ่งทีเลยฮะโอเคจ้ากดปุ่ม reset แล้วแล้วทำยังไงต่อล่ะแล้วก็กดน้องหมาอีกหนึ่งทีเลยแบบนี้นั่นเองนะกดออกมาเลยชเวฟโอ้ my god ได้จริงๆเหรอเนี่ยบุ๊บี้โอ้โหนี่ก็คือข้างในนี้เนี่ยมีบ้านน้องหมาเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีน้องหมาตัวเล็กเนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะชแวบเลยอู้อู้โพนี่ขออุ้มก่อนนะชืบชืบชืบโอ้โหหยิบยากจังเลยอย่าหยิบมาเนี่ยได้แต่เสื้อผ้าน้องหมานะแป๊บนึงนะจ๊ะชืบเลยวู้ได้น้องหมามาแล้วนี่กอดได้ด้วยกอดได้ด้วยแล้วก็นี่ไงนี่ไงที่เป็นตัวบัลเริ่มเลยอ่ะโพนี่อุ้มให้เพื่อนๆดูหน่อยจีโอเคจ้ะบุ๊บี้แป๊บนึงนะชูแวบเลยนี่จับที่ขาน้องหมานี่อุ้มได้ด้วยสุดยอดสุดยอดโอ้ตัวบัลเริ่มเลยอ่ะโอ้พวกเราเนี่ยถ้ามีตัวเล็กก็คงดีนะแต่ว่าพวกเราทำไม่ได้อ่ะพวกเรามีแต่ตัวแบบนี้ใช่ไหมถูกต้องเพราะว่าพวกนายตัวใหญ่อยู่เหมือนเดิมแล้วอ่ะพวกนายก็เลยเปลี่ยนไซส์ไม่ได้ยังไงล่ะ เออเซ็งเลยฉันอยากมีลูกมั่งอะไม่เป็นไรนะไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยหาแฟนให้เอาไหมล่ะเอออะไรนะหาแฟนให้ฉันเหรอเฮ้ยมีหรอมีหรอมีสาวๆด้วยเหรอนอกจากตัวนี้น่ะเออมีสิฮะมีสิฮะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บบอกนะเดี๋ยวให้ pohnyz ไปทำให้ดูเลย pohnyz pohnyz ตามบุ๊บบิ๊บมาแล้วเนี่ย pohnyz ตรงนี้เนี่ยมันมีแพ็คเติมเงินเป็นน้องหมาด้วยนะเป็นน้องหมาตัวเล็กๆสามตัวเลยอะจำได้หรือเปล่าลองกดมาดูเลยกดเคลมเลยอะไรกันเนี่ยบุ๊บบิ๊บอย่าบอกนะว่าน้องหมาสามตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำตัวใหญ่ได้ด้วยอย่างนั้นหรอถูกต้องแล้วครับผมแปรแปร pohnyz อุ้มไปเลยนะโอเคจ้าบุ๊บบิ๊บชวบชวบชวบเราจะต้องไปที่ที่มันมีลิฟต์ใช่ไหมจ๊ะถูกต้องแล้วครับผมนี่ pohnyz หยิบน้องหมานะอุ้มทีละตัวเนี่ยอาชืบแบบนี้ทีละตัวทีละตัวแล้วก็เข้าลิฟต์เลยโอเคจ้ะบุ๊บบี้โพนี่เนี่ยจะไม่เข้าไปด้วยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดลิฟต์ไปชืบเลยไหนดูซิว่าน้องหมาเนี่ยจะตัวใหญ่หรือเปล่าโอ้ my god น้องหมาตัวเบอเริ่มเทิ่มเลยอะบุ๊บบี้ดูสิโพนี่ขออุ้มหน่อยโอ้โหตัวเบอเริ่มจริงๆด้วยนี่นี่โพนี่เดี๋ยวพาน้องหมาเนี่ยลงลิฟต์ไปชั้นหนึ่งก่อนนะโพนี่โอเคจ้ะบุ๊บบี้กดลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งเลยอ่ามาแล้วอย่างนั้นเหรอบุ๊บบี้อยากบอกนะว่าอย่าเพิ่งเอาน้องหมาเนี่ยใส่ลงไปในตะกร้านะคะเดี๋ยวบุ๊บบี้เนี่ยจะพาไปแกะแพะอีกรอบนึงนะ โอเคจ้ะบุ๊บบี้ให้โพนี่เนี่ยกด reset ด้วยหรือเปล่าถูกต้องแล้วครับผมแล้วต้องกด reset ทีนึงนะแต่ว่าน้องหมาตัวใหญ่เนี่ยยังอยู่นะคะผมนี่กดไปเลยกดเคลมเลยฮะทำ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 มาแล้วนะอุ้ยจะว่าไปนะโพนี่สงสัยอยู่จริงหรือเปล่านะบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวโพนี่เนี่ยเดินไปดูดีกว่าชืบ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 นะอูจะอยู่หรือเปล่าโอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ยยังอยู่อย่างนั้นเหรองั้นแบบนี้นะก็หมายความว่าน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหมีลูกกันเต็มไปหมดเลยอะบุ๊บบี้ดูจีอะชเวบชเวบชเวบโอ้โหสุดยอดไปเลยเอ๊ะบุ๊บบี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรนะมาจากทางนู้นน่ะเอ๊ะอะไรเหรอจ้าบุ๊บบี้ไหนย่ะเงี้ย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 พวกเราบินมาครับผมพอดีว่าอยากมีแฟนมากเลยย่ะโอ้ my god อะไรกันเนี่ยโหถึงขนาดบินมาเลยอย่างนั้นเหรอโหสามตัวแล้วก็คู่กันหืมอะไรมันจะพอดีขนาดนี้เนี่ยเออว่าแต่นั้นแล้วบูบีมาไม่เห็นมีแฟนมั่งเลยอ่ะพวกนี้มีแฟนหมดเลยเออไม่ยุติธรรมเลยเอาล่ะทุกคนจ้าบั๊กพวกนี้เนี่ยมันอยู่ได้เพียงแค่ชั่วคราวนะก่อนที่เกม Avatar World เนี่ยเขาจะแก้ไขนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเล่นไม่ได้แล้วนะใครอยากเล่นนะจ๊ะก็เอาไปเล่นกันก่อนได้เลยนะจ๊ะสนุกสนุกเลยทำน้องหมาตัวใหญ่เนี่ยโอ้โหน่ารักชะมัดเลยเนาะแล้วก็นะพี่โพนี่อยากบอกนะจ๊ะใครที่เจอปัญหาบั๊กเนี่ยอุ้มน้องหมาออกมาแล้วอุ้ยทำไมน้องหมาหายไปไหนเอ่ยหาน้องหมาไม่เจอนะพี่โพนี่แนะนำนะคะว่าทุกคนเนี่ยสามารถไปกด reset pack ได้เลยนะแล้วก็เอามาทำใหม่ได้เลยจ้า และก็แล้วก็นะคะบูบิบอยากบอกว่าใครที่อุ้มน้องหมามาแล้วเนี่ยแล้วน้องหมาหายไปจากมือนะบูบิบอยากบอกว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนสถานที่เล่นได้เลยสมมติว่ามาที่นี่แล้วอุ๊ยหมาหายใช่ไหมให้ทุกคนนะเปลี่ยนที่เนี่ยไปที่สนามบินก็ได้ที่มันมีลิฟต์นะหรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้ครับผมและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะขอบคุณนะครับเอาล่ะน้องสาวจ๋าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วนะน้องหมาตัวอื่นไปหมดแล้วนะจ๊ะเป็นแฟนกับพี่ไหมจ๊ะเออโทษทีนะคะพอดีว่าคุณไม่ใช่สเปคฉันนะคะเออเฮ้อแอบมองเธอมาตั้งนานอกหักเลย